สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันหยุดที่สดใส เว้าแฮงก็บ่ได้ ปวดแข้วพี่น้อง ปวดเหงือก กินยามันก็พอทุเลานะคะ มันกะ มันกะน่าจะอยู่ได้สี่ชั่วโมงอะค่ะพี่น้องคะ แล้วมันก็ปวดอีกคือเก่า แล้วก็ต้องกินข้าว แล้วก็ต้องกินยาอีก จนกว่ามันจะหายบวม หรือว่าหายเจ็บ หมอค่อยจะถอนให้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงทุกๆคนเลยที่ทักมาหาแจ๊กกี้หรือ inbox มาทางเพจ หรือมาทาง Facebook แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ นานาที่เป็นห่วง แล้วก็บอกวิธีการ แจ๊กกี้ได้ไปหาหมอแล้ว ตั๋วหมอว่าบ่ปวด <laughs> เพิ่นก็บ่เชื่อเนาะ <laughs> เนี่ยว่ามันบวมเนาะ มันบวมแล้วมันเป็นแผล มันเป็นแผลที่ฟันคุดมัน มันฉีกเกเรออกมานะคะพี่น้องคะ แต่ว่าก็ไคแน่แล้ว แน่จักหน่อย ก็ถือว่าไคอันดับหนึ่งนี่แหละ เพราะว่ากิน กินยาแม่พี่ครับพี่น้องคะ กินข้าว กินข้าวแล้วก็กินยา กินยาแก้อักเสบด้วย แล้วก็กินยาอีหยังเกาะ เม็ดสีฟ้าๆนั่นล่ะ ค่ะพี่น้อง ก็ไคแน่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ สัญญาว่า <laughs> สัญญาว่า คันมันเซาปวดแล้วสิไปถอน บ่บุ <laughs> ปีกายนี่เป็นข้างนี่ ปวดข้างนี่ แต่ว่าปวดช่วง ช่วงปิดวงแล้ว อืม ทรมานคือกันครับพี่น้องคะ ฟันคุดเนาะ มันต้องถอนพร้อมกันทั้งสอง มันได้บ่วะ คุณหมอสิถอนได้บ่ฮึ ส่วนวันนี้วันหยุดนะคะ กำลังจะไป เนาะ เออ วันหยุดก็ต้องไปหาแฟนป่ะ แต่หัวหน้ายังจะไปหาสอบ หัวหน้าเพิ่นว่าเมียเพิ่นหยุด เจ้าของก็หยุด อ้าว เลิศเลอประเสริฐมากเลย <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ อาการดีขึ้นแล้ว เว้าได้แล้ว มื้อวานนี่มีไข้แหน่ <coughs> จักหน่อยก็เทิงกินยา แก้ไข้แก้หวัดนำ แล้วก็กินยาอัน อันนี้พร้อมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย